โฟร์ Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง
โฟร์ Minute Wealth อี พี สิบแปด ความลับของคนรวย ถ้าถามว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่คนรวยทำทุกวันต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยที่ที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่เขารวยเขาทำเนี่ยอาจจะทำเหมือนกันแล้วก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในมุมที่พี่ทำใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของการติดตามผลสิ่งที่เราทำอะค่ะเราตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมคะแล้วเรารู้ว่าเป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไรตลอดทั้งปีที่เราต้องการเนี่ยมีอะไรที่เรามองว่าเนี่ยมันควรจะเกิดขึ้นเอาง่ายๆก็คือคนรวยเนี่ยเขาจะเห็นภาพชัดว่าปีเนี้ยเป้าหมายที่เขาตั้งคืออะไรเขาจะรู้ว่าแต่ละเดือนจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราทำในทุกๆวันเลยหรือว่าตัวพี่เองก็ทำก็คือบันทึกผลลัพธ์นะคะหรือว่าการติดตามผลว่าตอนเนี้ยผลที่เราทำเป็นยังไงบ้างซึ่งหลักคิดอันนึงที่ที่เจอเลยก็คือว่าคนรวยเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยได้เงินมาหรือว่ามีเงินจำนวนมากมาแล้วก็อยากจะซื้ออะไรนะอยากจะเอาไปใช้จ่ายอะไรจะไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะเคยเป็นคนที่แบบเอ้ยทำเงินได้เราอยากได้อะไรเราซื้อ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 แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ที่เข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้นอ่ะคือเราอ่ะเป็นคนที่เปลี่ยน mindset นี้ไปเลยก็คือว่าทำเงินได้ให้เงินอ่ะไปต่อยอดให้เงินไปทำเงินให้เงินไปทำงานต่อแล้วก็เริ่มมีกำไรมากขึ้นใช่ไหมจนมันเหลือแล้วก็เอากำไรไปต่อกำไรต่อแล้วเวลาที่เราอยากได้อะไรอะคะเราก็ตั้งเป้าหมายมาเฮ้ยตรงเนี้ยอยากได้นะอยากจะซื้อของนะซื้อบ้านนะซื้อรถนะซื้ออะไรก็แล้วแต่ก็ใช้เงินจากส่วนของกำไรนี่แหละที่ไปต่อยอดกำไรแล้วอะแล้วก็เอาสิ่งนั้นอะมาใช้มาซื้อรถมาซื้อของที่เราจำเป็นต้องใช้หรือว่ามาใช้ชีวิตมาท่องเที่ยวต่ออันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นที่พี่ทำอยู่ค่ะคำถามที่คนทั่วไปมองข้ามคิดว่าเป็นเรื่องอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของการทบทวนเรื่องการเงินค่ะเรื่องของอ่ารายรับรายจ่ายนะคะความสำคัญของการที่ให้เงินอะไปทำงานให้เงินไปต่อยอดเงินอันเนี้ยคนทั่วไปอะมองข้ามมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ว่าเราอะได้รับมาเท่าไหร่แล้วเราจ่ายออกเท่าไหร่มันคือเรื่องของการบริหารเงินที่เราไม่ได้เอาเงินไปวางในจุดที่ทำให้เราสามารถ passive ได้เราไม่ได้เอาเงินไปวางในจุดที่ทำให้เงินน่ะมันเกิดความมั่งคั่งได้แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยกลับมาสนใจเรื่องของการจัดสรรการเงินของเราอะค่ะเริ่มที่จะลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้แล้วก็พอมีรายได้เพิ่มเราก็เอาเงินน่ะไปต่อยอดให้เงินเริ่มทำเงินให้เรานะคะเราก็จะเริ่มเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเข้ามาถ้าถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในการสร้างความรวยก็ต้องตอบตรงๆว่ามันคือเรื่องของ mindset หรือว่ากรอบความคิดกรอบความคิดที่ทำให้เราอะค่ะมองเห็นโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งนะโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งคืออะไรเวลาที่เราเห็นปัญหาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมองว่าปัญหาคือปัญหาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ของพี่หรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ที่เคยเจอที่เคยคุยด้วยเขาจะมองว่าปัญหาคือโอกาสปัญหาคือเงินนะยิ่งเจอปัญหาเนี่ยกำลังเจอโอกาสนะยิ่งเราแก้ปัญหานี้ได้นะปัญหาเนี่ยถ้าเกิดใครแก้ไม่ได้เขาช่วยแก้ได้ก็เป็นเงินที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยเข้าใจว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มันคือโอกาสในการเติบโตมันคือโอกาสทำให้คุณเก่งขึ้นมันคือโอกาสที่ทำให้เงินเข้ามานั่นแหละค่ะก็จะทำให้คุณมีความมั่งคั่งมีเงินมากขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าจะให้แนะนำเอาแค่หนึ่งคำเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีความมั่งคั่งได้ หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความมั่งคั่งได้ ถ้าย้อนกลับมามองที่พี่ พี่ก็เห็นว่า เอ้ยอะไรว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง เมื่อกี้ก็เลยแบบมีคำตอบเด้งขึ้นมาทันที แล้วพี่เชื่อคำตอบแรก เชื่อคำตอบแรกที่จิตใต้สำนึกส่งมาค่ะ เมื่อกี้จิตใต้สำนึกส่งคำตอบมาก็คือลงทุนกับตัวเองค่ะ ซึ่งมันคือความรู้นั่นแหละ สมมุติเรานะคะทำงานหรือว่าอาจจะมีอาชีพหนึ่งที่ทำอยู่แล้วเราอ่ะยังไม่ได้มั่งคั่ง ลองดูว่าอะไรจะทำให้เราเกิดความมั่งคั่งได้ ก็เป็นความเก่ง เป็นความรู้ที่มากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้มากขึ้น ถ้าเราเก่งมากขึ้น เงินก็จะเข้ามาตามความสามารถของเราใช่ไหม ยิ่งเรามีความสามารถมากขึ้น เงินก็เพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่าเราลงทุนกับตัวเอง คือลงทุนเนี่ยอาจจะใช้แค่เวลาค่ะ เราอาจจะไม่ต้องควักเงินไปจ่ายซื้อคอร์สเรียนค่ะ เปิด YouTube เจอเยอะมากนะคะ ความรู้เต็ม YouTube เลย ความรู้ฟรีโคตรเยอะนะคะ เรียนรู้ความรู้ฟรีๆเนี่ย ก็ต่อยอดความรู้เราที่ทำให้เราเก่งขึ้น แล้วก็สามารถเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเรา แล้วก็ตัวเราได้ด้วยค่ะ
โฟร์ Minutes Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง